เรื่องราวของเกมนี้เป็นภาคต่อของเหตุการณ์ Def Jam Vendetta อย่างไรก็ตามเกมดังกล่าวใช้สถานการณ์และตัวละครเดียวกันหลายตัวจาก Fight for เอ็น วาย ผู้เล่นจะยังคงเล่นเป็นอันธพาลหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงซึ่งถูกนำเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้บนถนนใต้ดินหลังจากช่วยเหลือหนึ่งในแก๊งจากปัญหากับตำรวจแต่คราวนี้เป็นช่างศักดิ์แมนนี่ที่ได้รับการช่วยเหลือไม่ใช่ดีม็อบ แมนนี่พาเราไปพบกับ โอ จี ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเราซึ่งจะคอยสอนวิธีการต่อสู้เพื่อเข้าควบคุมยึดครองเขตทั้งห้าของนิวยอร์กซิตี้ ในที่สุด โอ จี ก็ถูกสังหารด้วยมือของโคร ปล่อยให้ดีม็อบก้าวเข้ามาและใช้เราเป็นนักสู้หมายเลขหนึ่งของเขา ท้ายที่สุดมีการเปิดเผยว่าดีม็อบใช้เราเข้ายึดครองทั้งห้าเมืองควบคุมรถไฟใต้ดินของนครนิวยอร์กเสร็จนาฆ่าโคเสร็จศึกฆ่าขุนพลมันเรียกตำรวจมาจับตัวเรา เมื่อหนีออกมาได้ก็ต้องเผชิญหน้ากับดีม็อบตัวต่อตัวในศึกสุดท้าย
With D-Mob finished and humiliated,
เมื่อเอาชนะดีม็อบ ได้เราจึงตัดสินใจออก จากฉากการต่อสู้
New York City
ใต้ดินไปตลอดกาล
was at your fingertips.
ในที่สุดดีม็อบก็ฟื้นจากการ
But the betrayal
ต่อสู้และไม่มีใครในนิวยอร์กที่จะหยุดยั้ง
by your so-called friends
เขาได้จึงสร้างอาณาจักรของเขาที่เห็นได้ในเวนเด
and lovers showed you all you needed to know
ตต้าแล้ว เกม นี้ก็จบลง
about this life. Before, the street made the choice for you. Now, the choice was yours, and you decided to walk